สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ TalelinkStory และวันนี้นะครับ หลังจากที่ตัวเกม Resident Evil Village ได้ออกมาให้ผู้คนได้เล่นกันแล้วเนี่ย หลายคนก็คงจะรู้สึกสนุก และได้กลับมาพบกับตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องราวน่ารู้ของคุณแม่เดมิเทสคูกันมาแล้ว ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ย ก็ลองไปติดตามดูกันได้นะครับ และในวันนี้ผมก็จะขอนำเสนอถึง 5 ประวัติเรื่องราวของคุณแม่มิเรนดาบ้าง ว่าจะมีที่มาเป็นอย่างไร เราลองไปชมกันเลยดีกว่าครับ และ1นะครับ เป็นต้นกำเนิดแหล่งเพาะเชื้อปรสิตสายพันธุ์โมหรือเชื้อรา มิเรนดาเกิดในช่วงยุคปลายศตวรรษที่ 19 ในยุโรปตะวันออก ก่อนจะให้กำเนิดลูกสาวที่มีชื่อว่าเอวา ราวๆปี 1909 แต่ถึงอย่างนั้น ในช่วงนั้นได้เกิดเหตุการณ์ไข้หวัดสเปนกำลังระบาด ซึ่งก็ลุกลามมายังหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย เอวาตกเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อ และต้องสังเวยไปกับโรคระบาดที่ไม่สามารถรักษาหายได้ในยุคนั้นทำให้มิเรนดาโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เธอพยายามจะฆ่าตัวตายในถ้ำทางตอนเหนือ แต่เธอกลับค้นพบเชื้อราชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าเมกาไมซีสซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตปรสิตเหนือเชื้อราทั่วไป มันเข้าแทรกซึมเธอและทำให้เธอมีสติปัญญา พร้อมด้วยพลังมหาศาล จนใกล้เคียงกับความเป็นอมตะ นอกจากนั้นแล้ว เชื้อราเมกาไมซีสยังมีคุณสมบัติถ่ายโอนความทรงจำจากรุ่นสู่รุ่น มันจึงเข้ามาสู่เรื่องประเด็นที่ 2 นั่นก็คือการเป็นผู้เริ่มต้นทดลองเชื้อไวรัสนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่มิเรนดาเธอค้นพบพลังที่มีความหวังจะปลุกชีพลูกเธอขึ้นมาแล้ว เธอจึงตัดสินใจทดลองกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ มากมาย เพื่อค้นหาร่างภาชนะที่คู่ควรจะรับความทรงจำของลูกเธอ และฟื้นคืนชีพเธอขึ้นมา โดยเธอจะใช้วิธีทดลองกับเหล่าผู้ที่ถูกเลือก ให้เข้ารวมเข้ากับเชื้อราเมกาไมซีสที่เธอทำการพัฒนาขึ้นไปอีกระดับ จนกลายเป็นปรสิตที่ถูกเรียกว่าคาดู โดยจะนำไปฝังที่ร่างกายของคนเหล่านั้น เพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆ จนเกิดกลายเป็นหัวหน้าเหล่าบอสที่อีธานต้องเจอนั่นแหละครับ ส่วนผู้คนมากมายที่ตายไปจากความผิดพลาด ก็จะกลายเป็นเหล่าพวกไลเคนนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วไลเคนจึงถูกเรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ผิดพลาดถึงจะถูกครับ และ 3 นะครับ มีพลังที่ใกล้เคียงกับความเป็นอมตะ เชื้อราสายพันธุ์นี้จะสามารถวิวัฒนาการและซ่อมแซมไปได้เรื่อยๆ นั่นจึงไม่แปลกใจที่ว่าทำไมเธอจึงสามารถซ่อมแซมร่างกายและเปลี่ยนร่างเป็นใครก็ได้ เพราะแท้ที่จริงแล้วร่างของมิเรนดาที่ผสมรวมเข้ากับเมกาไมซีสนั้น ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ใต้หมู่บ้านที่อีธานเข้าไป แต่สุดท้ายคริสเลดฟิลด์ก็ได้ไปพบเข้า และอีธานก็เป็นคนระเบิดมันในที่สุดครับ 4. ผู้เกี่ยวข้องกับองค์กร The Connection มิเรนดานอกจากเธอจะได้กลายเป็นผู้นำของลัทธิที่มีชื่อว่า Four Houses ซึ่งกระจายอยู่ตามพื้นที่นอกหมู่บ้านแล้ว เธอยังมีความเกี่ยวข้องกับองค์กร The Connection ที่คอยส่งข้อมูลและชักใยลูคัส หนึ่งในตัวร้ายของ Resident Evil 7 และในภาคแยกอย่าง Not a Hero อีกด้วย และ 5 นะครับ เป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดอัมเบร่าขึ้นมา โดยคุณแม่มิเรนดานั้นได้จมดิ่งอยู่กับการทดลองมายาวนานกว่า100 ปี และด้วยพลังที่ฝังรากลึกของเธอทำให้เธอไม่ตาย เหตุนี้เองที่ทำให้ออสเวลล์ อี สเปนเซอร์ขุนนางชาวอังกฤษได้มาพบกับเธอเข้า และรับข้อมูลต้นแบบไปทำให้สเปนเซอร์แบกรับแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้านี้ ไปต่อยอดในการคิดค้นเชื้อไวรัสที่มุ่งหมายจะพัฒนาให้เป็นมนุษย์อมตะ ซึ่งเขาก็ได้ไปพบเจอกับเชื้อไวรัสที่ใกล้เคียงกับสายพันธุ์ของคุณแม่มิเรนดาจนนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นเชื้อทีไวรัสในที่สุด ซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้บริษัทอัมเบร่าได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมป้ายสัญลักษณ์บ้านทั้ง 4 ถึงได้มีรูปที่คล้ายกับบริษัทอัมเบร่านั่นเอง นั่นเป็นเพราะว่าสเปนเซอร์ได้ถอดแบบสัญลักษณ์นี้มาไว้เป็นต้นแบบหัวใจหลักในการพัฒนาเชื้อไวรัสนั่นเองครับ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับประวัติของคุณแม่มิเรนดา ยังไงแล้ว ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราหน่อยนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ